จะเป็นยังไงเมื่อตำรวจเลวผันตัวไปทำงานให้กับแก๊งมาเฟีย แต่อยากกลับตัวกลับใจเป็นคนดีทว่าดูเหมือนงานนี้จะลำบาก เพราะงานชิ้นสุดท้ายที่ได้รับคำสั่ง สวัสดีครับ พบกับ Champ Studio วันนี้จะมาสปอยหนังแอคชั่นคอมเมดี้เรื่อง Gun's UP หนังปี สองพันยี่สิบห้า นำแสดงโดยเควินเจมส์ คริสติน่าริชชี่ ลูอิส กุสมัน และทิโมธี วีเมอร์ฟี หนังเริ่มต้นที่แดนเดินทางมาที่โกดังเก็บเงินของแก๊ง แต่ระหว่างที่เขาคุยเล่นกับพนักงานสาวอยู่นั้น จู่ๆก็มีกลุ่มคนร้ายมาบุกปล้น เขาที่เห็นพวกมันมีจำนวนเยอะกว่า เลยรีบวิ่งหนีเข้าไปในตู้เซฟ จากนั้นก็โทรหาใครบางคน ขณะอิกกี้กำลังคุยเล่นกับพรรคพวกในแก๊ง บาร์เทนเดอร์ก็เรียกเขามารับโทรศัพท์ แล้วพอเห็นอิกกี้ลีลา บาร์เทนเดอร์ก็ตะโกนให้รีบๆมารับ เพราะอาจเป็นเรื่องด่วน ซึ่งก็เป็นเรื่องด่วนจริงๆ เนื่องจากคนที่โทรมาคือแดน อิกกี้ที่รู้เรื่องจากแดนก็โทรไปหาเรทันที ขณะเรกำลังเตรียมตัวดูหนังพร้อมกับครอบครัว เขาก็บอกให้ลูกสาวปิดมือถือ ลูกที่ไม่พอใจเลยหันไปบ่นน้องชายให้หยุดอ่านหนังสือด้วย แต่ทันทีที่ภรรยาชื่ออลิสมานั่ง ก็เป็นเวลาเดียวกับที่อิกกี้โทรมาหาเรครับ ห้าปีก่อนหน้านี้ หลังเรก้มดูตราตำรวจกับรูปของครอบครัวอยู่พักใหญ่ เขาก็ตัดสินใจเดินไปที่หลังบาร์เก่าๆแห่งหนึ่งเพื่อไปพบอิกกี้ แต่ทันทีที่บอกอลิสแนะนำให้มาที่นี่พอรู้มาว่าอิกกี้อาจมีงานให้ทำ เขาก็ถูกเจ้าลำเล่นงานที่เผลอ ซึ่งทีแรกเขาก็พลาดท่า แต่พอตั้งตัวได้ เขาก็ซัดมันจะล้มลง เมื่ออิกกี้เห็นเรหน่วยการใช้ได้ก็พาไปหาหัวหน้า หัวหน้าที่สืบเรื่องของเขามาแล้วก็อธิบายงานให้ฟัง ซึ่งพอเรรู้ว่าเป็นงานทวงหนี้ และพวกนี้เป็นแก๊งค้าขายสิ่งผิดกฎหมายก็ปฏิเสธ แต่พอหัวหน้าพูดถึงเงิน เนื่องจากรู้เลยมีเงินไม่พอใช้จ่ายกับการเลี้ยงดูลูกๆสองคน กับวันใดวันหนึ่งถ้าเขาอยากเลิกก็เลิกได้ทันที เขาก็ตอบตกลง ปัจจุบันเมื่อเรรู้จากอิกกี้ว่ามีคนบุกมาปล้นโกดังเก็บเงินของแก๊ง และเขาต้องเป็นคนไปจัดการ เขาก็โกหกกับลูกๆที่ยังไม่รู้ว่าเขาลาออกจากการเป็นตำรวจ ว่าสถานีเรียกตัวด่วน ลูกสาวเลยไม่พอใจ อลิสที่เห็นเรรู้สึกแย่ก็บอกให้เขาออกไปทำงานเถอะ เดี๋ยวเธอจะอธิบายกับลูกสาวให้เอง เพียงแต่ให้รีบกลับมาเพราะเธอมีข่าวดีเจอบอกเมื่อเรขับรถมาใกล้ๆโกดัง เขาก็ลอบไปเล่นงานคนขับรถยนต์ที่จอดอยู่ด้านหน้า เพราะเดาหมอนี่คงเป็นคนขับรถให้กับพวกคนร้าย ซึ่งก็เป็นเช่นนั้นจริง ดังนั้นพอเขารู้ว่าคนร้ายมีจำนวนกี่คน ก็บุกเข้าไปด้านใน และจัดการกับพวกมันได้อย่างไม่ยากเย็น แดนที่รอดชีวิตเลยดีใจมากที่เขารีบมาช่วย พร้อมกับขอบคุณเรยกใหญ่ ขณะหัวหน้ากำลังกินข้าว เมื่อพนักงานนำเครื่องดื่มฟรีมาให้ เธอก็ดีใจแต่พอรู้ลอนนี่ที่เป็นอริเก่าเป็นคนเลี้ยงก็รู้สึกไม่พอใจ สักพักอีกกี้ก็โทรมารายงานว่าโกดังถูกปล้น เธอที่เดานี่คงเป็นฝีมือของลอนนี่ก็รู้ได้ในทันทีว่าลอนนี่คงจะมายึดแก๊งของเธอจึงขัดขืนทว่าเจ้าล่ำที่มาด้วยก็ดันแปรพักสุดท้ายหัวหน้าจึงถูกกำจัด อีกกี้ที่ยังคาสายอยู่รู้อย่างนั้นก็ตกใจและเสียใจมากครับด้านเรเมื่องานเสร็จก็โทรบอกอลิสว่ากำลังจะกลับบ้านเธอเลยฝากเขาซื้อของนิดหน่อยแต่แดนก็มาบอกข่าวร้ายเรื่องหัวหน้าถูกสังหารเสียก่อนนั่นเลยทำให้เขาเซ็งมากเพราะต้องผิดนัดกับครอบครัวอีกแล้ว ขณะเรไปร่วมงานไว้อาลัยให้กับหัวหน้าทุกคนในแก๊งก็ยังคงงงๆว่าจะต้องทำยังไงต่ออีกี้ที่อยู่มานานจนทุกคนมองว่าเป็นรองหัวหน้าก็บอกเราก็แค่ทำงานปกติโดยมีลอนนี่เป็นหัวหน้าคนใหม่ก็แค่นั้นและพอเลกลับมาถึงบ้านด้วยความเหนื่อยล้าหลังไปกล่อมลูกๆเข้านอนอลิสก็มาบอกข่าวดีซึ่งทีแรกเขาก็นึกว่าเธอท้องลูกอีกคนแต่กลายเป็นว่าเธอทำเรื่องกู้ซื้อร้านอาหารสำเร็จแล้วต่างหากเขาเลยดีใจไปกับเธอ หลังเรคุ้นคิดอยู่ทั้งคืนเมื่อไปรับแดนเขาก็บอกตนจะล้างมือจากวงการซึ่งแดนที่รักเขาเหมือนพี่ก็ดีใจไปกับเขาเพียงแต่ยังเป็นห่วงว่าลอนนี่จะปล่อยเขาลาวงการไปแบบง่ายๆหรือเปล่าก่อนที่เรจะไปจัดการปัญหาเรื่องลูกสาวทะเลาะกับเพื่อนแล้วไปดูร้านใหม่ด้วยกันทั้งครอบครัวซึ่งดูเหมือนอลิสจะถูกใจร้านนี้มากเมื่อเรมาบอกเรื่องราววงการกับอีกกี้อีกกี้ก็ไม่ว่าอะไรเพียงแต่เขาต้องไปคุยกับลอนนี่ก่อน ทันใดนั้นลอนนี่หลานของมันและเจ้ายงก็โผล่มา หลังลอนนี่สั่งงานทุกคนเสร็จแดนนี่ที่เป็นห่วงเรก็เล่าให้ฟังว่าในอดีตเคยมีครอบครัวขายเนื้อที่ทำงานให้กับลอนนี่ต้องการจะลาวงการเหมือนเรทว่าลอนนี่ที่ไม่อยากเสียมือดีไปจึงสั่งลูกน้องไปสังหารครอบครัวนี้เพื่อเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูคนที่เหลือจะได้ไม่กล้าลาวงการส่วนแผลที่ตาของลอนนี่ก็เกิดจากลูกสาวของคนขายเนื้อที่ยังรอดตามมาแก้แค้นลอนนี่แล้วทันทีที่แดนเล่าจบลอนนี่ก็เรียกเรไปคุยด้วยครับเมื่อเรได้เจอหน้าลอนนี่มันก็อาจจะก้มหน้าก้มตาอ่านเอกสารของเขาสักพักก็เงยหน้ามาตอบปฏิเสธเรื่องที่เขาต้องการลาวงการเพราะเขาเป็นมือหนึ่งของที่นี่ทำงานไม่เคยพลาดเลยสักครั้งแต่เขาก็ยืนยันว่าจะออกพร้อมแนะนำให้มันใช้หลานของมันมาทำงานแทนตนอีกอย่างลูกน้องฝีมือดีก็มีอีกตั้งเยอะแยะทว่าลอนนี่ก็ปฏิเสธเหมือนเดิมนั่นเลยทำให้เรเครียดมากด้านเรเขาถูกอิกกี้เรียกไปคุยเนื่องจากรู้ลอนนี่คงไม่ยอมให้เรออกเลยบอกข้อเสนอที่ได้มาจากลอนนี่ว่าถ้าเขาสังหารหลานของลอนนี่ได้ลอนนี่จะยอมให้เรลาออกจากวงการซึ่งสาเหตุจริงๆมาจากลอนนี่เกลียดหลานมากแต่ต้องจำใจรับไว้เพราะจะญาติยัดเยียดเลเลยยิ่งเครียดกว่าเดิมเพราะอยากจะล้างมือจากวงการก็จริงแต่ก็ไม่อยากสังหารหลานด้วยเหตุผลแย่ๆแบบนั้นทว่าพออลิสโทรมาบอกว่าทำสัญญาเรื่องซื้อขายร้านอาหารเรียบร้อยแล้วเขาก็ตัดสินใจขับรถตามหลานไป เมื่อเลขับรถตามหลานมาถึงผับแห่งหนึ่งเขาก็ตรงไปเล่นงานหลานแต่ก็เกิดใจอ่อนตอนจะสังหารบริการของหลานที่รู้ตัวจึงพุ่งมาเล่นงานเขาจนหลานมีเวลาโทรฟ้องลอนนี่ส่วนเรหลังเล่นงานพวกบริการจนหมอบเจ้ายงก็โผล่มาเร่งอาวุธใส่เลเลเลยปัดอาวุธไปอีกทางทว่ากระสุนก็ดันไปโดนหลานเสียชีวิตเข้าพอดีนั่นเลยทำให้เจ้าโยงกับเรเซ็งมากส่วนลอนนี่ที่รู้ข่าวก็ตะโกนออกมาด้วยความโกรธแค้น ต่อมาขณะแดนออกมาสูดอากาศนอกร้านก็ดันไปได้ยินเรื่องที่ลอนนี่สั่งให้ลูกน้องจำนวนหนึ่งไปกำจัดเลแดนเลยโทรหาเรทันทีซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่เรเพิ่งกลับมาถึงบ้านดังนั้นพอรู้จากแดนว่าตัวเองจะถูกเล่นงานเขาก็รีบไปจัดเตรียมอาวุธแล้วพาอลิสกับลูกๆไปหลบอลิสเลยสงสัยนี่เกิดจากการที่เขาจะลาวงการหรือเปล่าแต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้คำตอบก็ต้องหันไปปลอบลูกสาวที่ตอนนี้กำลังสติแตกก่อนหลังเรปิดไฟทุกดวงในบ้านไม่นานนักพวกลูกกระจอกก็โผล่มาเขาจึงลอบไปเล่นงานพวกมันซึ่งก็ไม่ยากเย็นเท่าไหร่นักแต่ด้วยที่กลัวจะมีพรรคพวกตามมาสมทบเขาเลยพาครอบครัวหนีไปกบดานที่ร้านอาหารครับเมื่อแดนตามมาสมทบกับเรก็ช่วยกันหาทางแก้ไขซึ่งเรก็ยังคงงงๆทำไมถึงถูกไล่ล่าแล้วพอเขาหันไปเห็นลูกๆก็เข้าไปบอกความจริงที่พอลาออกจากตำรวจมาได้ห้าปีแล้วและผันตัวไปทำงานให้กับแก๊งเนื่องจากได้เงินดีกว่าเพราะแค่เงินจากตำรวจมันไม่เพียงพอกับการเลี้ยงดูครอบครัวอลิสเลยช่วยอธิบายด้วยอีกแรงเพราะเป็นคนแนะนำงานนี้ให้เรทำเองแต่พอได้ยินชื่อคนไล่ล่าเลคือลอนนี่เธอก็ตกใจมากทันใดนั้นเองลูกกระจอกชุดใหม่ก็ดันมาตามเล่นงานถึงที่ร้านซึ่งพวกมันก็มีจำนวนมากกว่าเดิมแดนที่เห็นแววจะสู้ไม่ไหวก็บอกให้เรกับครอบครัวหนีไปซะตนจะต้านไว้ให้เองเพราะรักเรเหมือนกับพี่แท้ๆทีแรกเรก็จะสู้ด้วยแต่พอหันไปเห็นครอบครัวกำลังลำบากสุดท้ายก็เลือกที่จะหนีไปทางหลังร้านทว่าก็โดนเจ้ายงมาดักไว้อยู่แล้วเขาเลยถูกเล่นงานจนสลบไปเมื่อเรได้สติและเห็นอีกกี้นั่งอยู่ตรงหน้าก็เดาว่านี่เป็นแผนการของอีกกี้ที่ต้องการให้เรทะเลาะกับลอนนี่แล้วหลังจากเรสังหารลอนนี่ลงได้อีกกี้ก็จะได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าแทนแต่อีกกี้ก็ปฏิเสธส่วนอลิสก็ขอร้องให้พวกมันปล่อยลูกๆของตนไป ไม่นานนักลอนนี่ก็โผล่มาแต่แทนที่มันจะหันมาคุยกับเรมันกลับไปคุยกับอลิสแทนทำให้เรงุนงงจนได้รู้ความจริงว่าลูกสาวของครอบครัวขายเนื้อที่เล่นงานลอนนี่จนเสียตาไปแต่หนีไปได้ก็คืออลิสภรรยาของตัวเองซึ่งหลังจากที่เธอรอดจากการไล่ล่าของลอนนี่เธอก็หนีไปกบดานเปลี่ยนชื่อแซ่ลบตัวตนเดิมทิ้งไปก่อนจะมาแต่งงานกับเรแล้วระหว่างที่ลอนนี่กำลังบ่นอลิสอยู่นั้นอีกกี้ที่เห็นเจ้าโยงเผลอก็เล่นงานเจ้าโยงลอนนี่ที่พลาดท่าเลยรีบวิ่งหนีออกจากห้องไปส่วนลูกๆของเรที่ถูกขังอยู่ในห้องสำนักงานลูกสาวที่ไปเจออาวุธก็สั่งน้องชายให้ไปหลบอยู่ห้องเล็กๆโดยที่เธอจะคอยปกป้องน้องเอง ดาลอนนี่มันสั่งลูกน้องที่เหลือทั้งหมดไปเล่นงานเลกับอลิสส่วนเรแม้จะได้อิกกี้ช่วยและรู้ความจริงว่าอิกกี้อยากกำจัดลอนนี่เพื่อแก๊งจะกลับมาปกติเหมือนเดิมแต่ก็ยังไม่ให้อภัยเพราะดันลากลูกๆของตนมาเกี่ยวข้องด้วยทว่ายังไม่ทันจะได้คุยกันต่อลูกน้องของลอนนี่ก็กำลังจะบุกเข้ามาอลิสเลยบอกให้อิกกี้เปิดประตูจากนั้นเธอก็พุ่งไปเล่นงานเหล่าลูกกระจอกครับด้านอิกกี้เมื่อเห็นอลิสเล่นงานเหล่าลูกกระจอกได้อย่างง่ายดายก็ตกใจเช่นเดียวกับเรที่เพิ่งรู้อีกว่าภรรยาของตัวเองเคยเป็นมือสังหารแถมดูเหมือนจะเก่งกว่าตนด้วยสมองก็เริ่มประมวลผลไม่ทันอีกอย่างคำพูดของอลิสก็ดูก้าวร้าวจนเขาแทบรับไม่ได้ส่วนอลิสที่บ่นตัวเองเสร็จที่ครั้งนั้นไม่ยอมจัดการลอนนี่ให้เสร็จไปแล้วเห็นอิกกี้กับเรทำหน้าเหวอก็เตือนสติว่าเราต้องรีบไปช่วยลูกๆครับเมื่ออิกกี้เปิดประตูอลิสกับเรก็พุ่งไปเล่นงานเหล่าลูกกระจอกซึ่งจริงๆดูเหมือนจะเป็นอลิสคนเดียวมากกว่าที่เป็นคนลงมือโดยมีเรคอยตามเก็บกวาดสักพักเจ้าลำก็โผล่มาแก้มือดวลหมัดกับเรแต่โดยที่เรรีบไม่มีเวลามาสู้ด้วยเลยยิงมันทิ้งซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่ลูกสาวกำลังหวาดกลัวพอลูกกระจอกคนนึงกำลังบุกเข้ามาในห้อง เรที่ได้ยินเสียงปืนเลยรีบไปช่วยทว่าก็พบลูกสาวสังหารมันไปแล้วเขาที่เห็นลูกตกใจกลัวเลยรีบเข้าไปปลอบลูกครับหลังอลิสมารวมตัวกับเรเมื่อเห็นลูกๆปลอดภัยเธอก็โล่งใจและพอทุกคนทำความเข้าใจกันได้เลกับอลิสก็ตกลงกันจะจัดการเรื่องนี้ให้มันจบๆไปซะเพื่อที่เราจะได้กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมด้านเลกับอลิสเมื่อได้อิกกี้ยิงบาซูก้าเปิดทางทั้งคู่ก็ออกไปจัดการกับพวกลูกกระจอกแล้วพอเห็นลอนนี่กำลังหนีทั้งคู่ก็ตามไล่ล่าทว่าเจ้าโยงก็มาขัดขวางเลเลยตรงไปเล่นงานเจ้าโยงเพราะบอกให้อลิสไปเล่นงานลอนนี่หลังเรกับเจ้าโยงยิงกันไปมาเมื่อกระสุนหมดทั้งคู่สาวมาใส่กันแทนดังนั้นเลยเข้าทางเรที่ถนัดสู้ประชิดตัวสุดท้ายเขาเลยเล่นงานมันจะล้มลงไปส่วนอลิสที่ไล่ล่าลอนนี่พอเห็นมันขับรถจะมาพุ่งชนเธอเธอก็เบี่ยงตัวหลบพร้อมๆกับเล่นงานมันโดยมีที่เธอถนัดทว่ามันก็ยังรอดเธอเลยตรงไปเล่นงานมันซ้ำเพื่อความแน่ใจว่ามันจะไม่กลับมาหลอกหลอนและกลับมาเล่นงานครอบครัวของเธออีกจากนั้นภาพก็ตัดไปที่สามเดือนต่อมาหลังเรล้างมือจากวงการเขากับอลิสก็มาเปิดธุรกิจร้านอาหารอย่างที่ตั้งใจไว้ซึ่งอิกกี้กับแดนที่รอดชีวิตมาได้ก็มาให้กำลังใจกับวันแรกของการเปิดร้านทว่าระหว่างที่คุยกันอย่างสนุกสนานอยู่นั้นแล้วทุกคนรู้ว่าลูกค้ากลุ่มแรกที่เข้ามาคือเหล่าลูกกระจอกของรอนนี่ที่ยังเหลือตามมาแก้แค้นทุกคนก็ควักอาวุธขึ้นมาเพื่อเตรียมรับมือ สรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของเร นายตำรวจที่ผันตัวไปทำงานให้กับแก๊ง แต่ในวันที่เขาจะลาวงการก็ดันมีการเปลี่ยนตัวหัวหน้าแก๊งเขาพอดี เขาเลยต้องไปพัวพันกับสงครามการแย่งชิงอำนาจ จนต้องต่อสู้กับหัวหน้าแก๊งคนใหม่ สุดท้ายด้วยความร่วมมือจากภรรยาที่เขาเพิ่งมารู้ว่าเธอเป็นมือสังหารฝีมือระดับพระกาฬกับพวกพ้อง เขาเลยจัดการกับปัญหานี้ลงได้ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Gun's UP หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ห้าจุดสอง คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ